เวลาเพื่อนๆไปเที่ยวคนเดียว เพื่อนๆเคยมีความรู้สึกเหมือนแบบเคว้งคว้างไหมครับ เหมือนแบบจะทำอะไรก็เกะกะไปหมด หมายถึงการจะตั้งกล้องถ่ายเอง หรือแม้กระทั่งการหาข้อมูลต่างๆนานาว่าที่ที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันมีสถานที่ตรงไหนบ้าง เราเป็นคนจรที่ไม่รู้จักเลยว่ามันมีที่เที่ยวตรงไหนบ้าง นอกจากหาข้อมูลจาก Google Map หรือทางโซเชียล แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จริงๆผมก็มีแผนนั่นแหละที่จะขึ้นไปเชียงรายนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเชียงรายนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวดอยสะเก็ดกันก่อนนะครับ ไปเที่ยวที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว โป่งกุ่ม ไปดูซิว่าที่นั่นมีอะไร เราไม่เคยเที่ยวหมู่บ้านแบบนี้ เราก็อยากจะเห็นกับการเป็นอยู่ของเขานะครับผม แต่ตอนนี้ขอพักก่อน
นี่จะเป็นเนี่ย
ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนะครับ อันนี้คือ คอยาวโป่งอะไรนะโป่งกลุ่มใช่ไหม
อืมปุ๊บ
โป่งกลุ่มนะครับ นี่ก็จะเสีย50 บาท
อืม
คนไทย50 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างใน
คนหลังก็200
ฝรั่ง200 คนไทย50
คนหลังก็
บาท
200 200คนหลัง
300
คนหลังก็200
ฝรั่ง300นะครับ
อืม
ต่างชาตินะครับ300คนไทย 50บาท
ไทยเลยครับ
โอเคขอบคุณครับ <laughs> ไปดูข้างในดีครับ นี่นะครับทางเข้านะครับ นี่50 บาทนะครับ คนไทยนะครับ ฝรั่งกี่ร้อยไม่รู้นะลองต้องถามทางเข้านะครับต่างชาติ แล้วก็เข้าไปนี่เดินไปให้สุดนะครับ เข้าไปแค่ตรงนี้มันก็มี 4-5 หลังนะครับ แต่ต้องเดินเข้าไปให้สุดนะครับ ประมาณ500 เมตรนะครับ ข้างในจะเยอะอยู่นะครับ นี่ข้างล่างแค่ 4-5 หลังนะอย่าเพิ่งถอยนะ จริงข้างบนอีกเยอะนะครับ เนี่ย เข้ามาเห็นแค่ 4-5 หลังอย่าเพิ่งถอยนะครับ มีเยอะเลยนะครับ ทำอะไรครับเนี่ย โอ้ยทอผ้าเองด้วย อ๋อเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอครับ
เออ
โอ้สวยนะ ทอเองนะครับ
90 บาท
90 บาท
90 บาท200เอ้ย
เท่าไหร่เนี่ย
200 บาท
200 บาท
หนึ่งผืน200 สองผืน 500
1 ผืน 200 2 ผืน 500 ผืน 200 บาท 2 ผืน 500 วะ เยอะนะครับเพื่อนๆมาช่วยกันอุดหนุนสินค้าโอท็อปเท่าไหร่นะครับ 150 บาท นะครับ โอเค อ๋อนี่ก็นอนอยู่นี่กัน ทุกวันเลยใช่ปะ มีแค่นี้แหละครับ
เอาจริงๆผมก็ต้องขอบคุณตัวเองนะครับ ที่พาตัวเองไปเจอกับโลกใบใหม่ๆกับผู้คนใหม่ๆ กับวัฒนธรรมที่ตัวเอง เคยเห็นแค่ในทีวีแต่ไม่เคยได้เข้าไปสัมผัส วันนี้ได้มีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสก็รู้สึก ดีมากๆเลยครับผม ขอบคุณตัวเอง ที่พาตัวเองมายืนอยู่ในจุดนี้ อยากขอบคุณอีกเป็นล้านๆครั้งเลยครับ การเดินทางครั้งนี้ได้สอนอะไรหลายๆอย่างเลยครับผม สอนให้เรารู้กับสิ่งที่ไม่เคยรู้และสอนให้เราได้เห็นกับสิ่งที่ไม่เคยได้เห็น ไม่รู้ว่าการเดินทางรอบหน้าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ขอให้การเดินทางรอบหน้า สวยงามเสมอ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ รับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ หวังว่าคงชอบกัน นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับกับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ